เคยได้ยินแต่ข่าวลือพอมาเจอจริงๆก็ไม่ไหวเลยครับ
ที่จาการ์ตาเนี่ยรถติดแต่เช้าเลยล่ะครับ
จะติดแบบนี้ทุกเช้าเลยละครับเนี่ยครับ
ติดขนาดไหนล่ะครับ
ปกติก็เดินทางห้านาทีนะ ก็มันจะเป็นหนึ่งชั่วโมงประมาณนั้นล่ะ
จากห้านาทีเป็นชั่วโมงเนี่ยนะ
ครับครับ
โอ้โห
เส้นทางตอนเช้าก็ไม่ต่างอะไรกับลานจอดรถกลางจาการ์ตาที่อัดแน่นครับ ไม่ใช่แค่รถเท่านั้นมีคนมากมายที่เตรียมตัวไปทำงานแต่ดูให้ดีครับที่ข้างทางมีผู้คนที่ยืนเฉยๆไม่เห็นเดินไปไหนเลยนี่มันอะไรกันนี่คนพวกนั้นยืนมองรถผ่านไปมาอย่างเฉยเมยล่ะครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ทำอะไรอยู่ล่ะครับเนี่ย
รอรถค่ะ
ขึ้นทำไมล่ะครับ
เออเพื่อหาเงินซื้อนมให้ลูกค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นคุณแม่ที่อุ้มลูกครับ อาศัยรถเขาก็ต้องให้เงินสิจะหาเงินได้ยังไง
ที่นี่มีกฎการเข้าเมืองค่ะ
สามคนเหรอ
ใช่ค่ะ ในรถต้องมีสามคนขึ้นไปถึงจะเข้าเมืองได้นะคะ
อ๋อที่นี่เขามีกฎว่าในรถต้องมีสามคนขึ้นไปถึงจะวิ่งบนถนนใหญ่ได้เพื่อป้องกันรถติดในเมืองนั่นเองครับ ถ้าในรถหนึ่งคันมีคนไม่ถึงสามคนก็จะต้องเสียค่าปรับ ระหว่างทางเข้าเมืองจะรับใครก็ได้จ่ายเงินเล็กน้อยดีกว่าเสียค่าปรับครับ นั่นเป็นเหตุให้ตามท้องถนนในช่วงเร่งรีบมีอาชีพนั่งรถไปเป็นเพื่อนด้วยครับ
เวลาเรียกรถนี่ทำยังไงล่ะครับ
คุณพี่คนนี้จะแสดงท่าทางให้ดูแทนคำพูดด้วยการชูสองนิ้วครับนี่เป็นสัญลักษณ์ว่านั่งไปได้สองคนเพื่อแสดงให้คนขับรถได้รับรู้นั่นเองล่ะครับ
ถ้ารถจอดก็ขึ้นเลยเหรอครับเนี่ย
ค่ะ เราก็ขึ้นรถไปก่อน พอตอนจะลงค่อยรับเงินนะคะ เราทำอย่างนั้น
ช่างเป็นอาชีพที่สนุกและแปลกครับแค่นั่งไปในรถเฉยๆถึงเวลาก็ค่อยลงแค่นั่งเฉยๆแบบนี้ครั้งหนึ่งได้เท่าไหร่กันครับ
ปกติแล้วเวลานั่งรถเก๋งก็จะได้ราว สองหมื่น รูเปีย แต่ถ้ามากหน่อยก็ ห้าหมื่น รูเปียละค่ะ เราได้ได้อย่างนั้นจริง
นี่เป็นอาชีพของคุณเลยใช่ไหมครับ
ๆ ทำ
ทำเป็นอาชีพเลยหรือเปล่าครับเนี่ย
เออใช่ค่ะ
ระหว่างทางที่รถวิ่งฉิวบนถนนก็มีผู้คนยืนเรียงแถวรอหน้ากระดานแบบนี้ครับ บางทีงานนี้ก็ดูอันตรายเพราะว่ารถที่วิ่งเร็วรวมไปถึงมอเตอร์ไซค์แต่ละคนมีเหตุผลเป็นของตัวเองครับทำให้มีเด็กยืนเต็มไปหมด
โตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรเหรอ
อยากเป็นแอร์โฮสเตสค่ะ
รถแต่ละคันจะเป็นส่วนช่วยให้เด็กๆสานฝันของพวกเขาได้หรือไม่
บายบายจ้า
ลาก่อนหนูน้อย
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
เราเดินทางไปพบกับงานแปลกๆอีกอย่างหนึ่งครับมีผู้คนที่นั่งรออะไรบางอย่างมากมายแต่คราวนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ที่จอดเรียงรายอยู่ครับ มอเตอร์ไซค์จอดยาวเป็นทางเลยครับ ที่นี่เขาจะมีงานอะไรให้เราได้ชมกันอย่างนั้นเหรอ และยังมีหนุ่มๆที่นั่งรออะไรบางอย่างพวกเขาลุกแล้วครับเดี๋ยวสิครับหนุ่มๆ จะไปไหนกันเหรอครับเนี่ย อ๋อออกไปต้อนรับหน้ารถบัสนั่นเองครับ คนที่ลงจากรถบัสก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์ที่จอดรออยู่ แล้วก็หายวับไปเลยครับ เดี๋ยวขอคิดแป๊บนะ มันเหมือนกับแท็กซี่แต่ว่าใช้มอเตอร์ไซค์แทนใช่ไหมครับ
คุณทำอะไรกันเหรอครับเนี่ย
ที่นี่เรียกว่าโอเจ็คครับ ที่เราทำกัน คือการส่งผู้โดยสารด้วยมอเตอร์ไซค์ครับ
ด้วยเหตุที่ว่านี้ครับเมืองนี้จึงมีรถบัสไม่มากสายทำให้มีแค่หมู่บ้านใหญ่ที่มีรถบัส แต่ถ้าจะไปยังหมู่บ้านเล็กๆ พวกเขาจะเป็นต้องเดินหรือว่าวิ่งเอาก็แล้วแต่คนคนนั้นครับ นี่เป็นอีกหนึ่งบริการที่เหมาะกับการเดินทางคนเดียว
แท็กซี่มันแพงนะครับ ในเมื่อไม่มีรถเมล์ไปถึงบ้าน เราต้องใช้บริการมอเตอร์ไซค์ครับ ราคาก็ตามระยะทาง
คุณครับขอโทษนะครับ ใช้บริการที่นี่บ่อยแค่ไหนครับ
ค่ะ มันถูกแล้วก็สบายชอบค่ะ
มีคนมากมายครับสัญจรไปมา ทีมงานเราตามมอเตอร์ไซค์ที่เพิ่งออกไปเมื่อกี้นี้ไป เขาโชว์ฝีมือการขับรถที่ปลอดภัย และถึงที่หมายได้อย่างรวดเร็ว ถึงแล้วครับคุณผู้ชมครับ ก่อนจะจ่ายเงินก็มีการต่อรองกันต่อเนื่อง
ฮะ
อ่าเท่านี้ก็พอนะ
เฮ้ยไม่ได้ครับฮะ
ไม่นะ คนกันเองนะ
โอ้โหแล้วผมจะกินอะไร
แม่บ้านอินโดนีเซีย เหนือกว่าแม่บ้านเกาหลีก็ตรงต่อรองนี่แหละครับ
เออ หมื่นรูเปีย นี่ไง
โอ้มันน้อยไป
พอไหมครับ
ใช่พอแล้วเท่านี้แหละไปได้แล้วไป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 
นะครับ โอ้ยโถเค็มจังเลยขอเพิ่มอีกหน่อยได้ไหมครับนะ
<laughs> พอแล้วไปได้แล้ว
นะขอร้องนะครับ
อะไรกันปกติห้าพันรูเปียเอง
โอ้ <laughs> แม่
พวกเขากลับมายังวินจอดรถอีกครั้งเพื่อรอลูกค้าครับ ไม่ทราบว่าต่อวันต้องวิ่งรถกี่เที่ยวกันครับเนี่ย
อ๋อ วันหนึ่งต่อคนก็ประมาณห้ารอบได้นะ
ห้ารอบก็วันละห้าหมื่นไม่ก็หมื่นรูเปียนะครับ
การต่อรองราคาก็เรื่องหนึ่ง แต่สิ่งสำคัญคือเงื่อนไขการทำงานครับ ก่อนอื่นคือพื้นฐานการเรียกลูกค้าโดยการไปรับจากหน้าประตู เพื่อให้เวลาของการต่อรองค่าโดยสารจะได้สั้นลงได้มากขึ้นครับ พวกเขาจึงไปช่วยลูกค้าที่กำลังลงจากรถให้สบายขึ้น ให้ลูกค้าเดินตัวเปล่าทำตัวเป็นคนถือของให้แบบนี้ ไม่ว่าใครก็ต้องขึ้นอยู่แล้ว จริงไหมครับคุณผู้ชมครับ
คือข้อแรกครับเราจะเคลื่อนรถมอเตอร์ไซค์ไปจอดใกล้ลูกค้านะครับ ข้อสองก็คือช่วยลูกค้ายกสัมภาระ ส่วนข้อที่สามก็คือต้องรอแบบผมนี่ครับ
จะไปแล้วเหรอครับได้ลูกค้าแล้วเหรอ
ครับ
โอเจ๊กที่คอยเป็นขาให้กับลูกค้าทั้งวี่ทั้งวัน ถ้าอย่างนั้นรายได้พอกินพอใช้ไหมครับ
มันก็ไม่พอหรอกนะครับแต่ว่าเรามีมอเตอร์ไซค์แล้วยังไงเราก็ต้องหาเลี้ยงครอบครัว
เราไม่มีงานอื่นนอกจากงานนี้หรอกครับ ถ้าจะทำงานบริษัทเราต้องได้รับการรับรอง แต่นี่เราไม่มี เลยทำได้เท่าที่เห็นเนี่ยแหละครับ เพราะไม่มีงานอื่นแล้ว
มาที่ป้ายรถเมล์อีกที่หนึ่งครับ ที่นี่เขาบอกว่าเราจะเจอกับอาชีพน่าสนุกอีกอย่างได้ ทีมงานจึงขึ้นรถเมล์คันนี้ตามไปครับ สักพักเดียวก็มีเสียงเพลงดังขึ้นบนรถ พวกเขาเหล่านี้เรียกว่าปังอาแมนครับคุณผู้ชม การเดินทางที่แสนยาวนานอาจทำให้ผู้โดยสารเบื่อได้ จึงมีอาชีพสร้างสีสันด้วยเสียงเพลง เมื่อการแสดงจบลงผู้โดยสารก็จ่ายเงิน ถึงแม้ความสามารถจากการร้องเพลงจะไม่ดีเลิศแต่ในหมวกได้เงินเพียบครับ ว้าวได้เงินเท่าไหร่เนี่ย
เออเราไม่เคยตั้งเป้ารายได้ในแต่ละวันเอาไว้นะครับ แต่ว่าปกติแล้วเราขึ้นรถวันละสิบรอบก็จะได้ราวเจ็ดหมื่นนะครับ
คราวนี้ไปดูการจราจรที่แออัดกันดีกว่าครับ ทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์วิ่งกันให้วุ่นท่ามกลางการจราจรที่แออัด
จะได้ไม่เป็นหวัดเท่านั้นเองแหละครับ <laughs>
งานที่คอยให้ยืมร่มเวลาที่ฝนตกเลยครับ ให้ความรู้สึกโรแมนติกดีจังเลย
คือเวลาที่ฝนตกแล้วเดินตากฝนเนี่ยทำให้ร่างกายเราไม่สบาย เราจึงให้ยืมร่มนะครับ
จะว่าไปแล้วไม่เพียงแต่ผู้ใหญ่เท่านั้นที่ทำนะครับ ยังมีเด็กๆทำงานนี้ด้วย
ทำมานานแค่ไหนแล้วหนู
ห้าปีครับ
สามปีครับ
ถึงจะเป็นเด็กเล็กแต่ประสบการณ์ถือว่าชำนาญเลยล่ะครับ
เอาร่มจากที่บ้านมาทำงานแบบนี้กันเหรอครับเนี่ย
นี่เอาร่มมาจากที่บ้านใช่ไหม
ครับ
ไม่จำเป็นต้องมีความสามารถพิเศษขอแค่เพียงมีร่มเท่านั้นครับเด็กๆที่หารายได้จากวันที่ฝนตก
คุณยืมร่มใช้เหรอครับเนี่ย
เพราะว่าฝนมันตกผมก็เลยยืมเขามาใช้ครับ
ทำไมถึงไม่เอาร่มมาล่ะครับ
ผมขี่มอเตอร์ไซค์ครับก็เลยไม่ได้เอามาจอดอยู่นู่นไง
เมื่อยื่นร่มให้กับลูกค้าไปเด็กตัวน้อยต้องเดินตัวเปียกโชก ไหล่แคบๆดูน่าสงสารมากเลยครับ ในที่สุดก็ถึงที่หมายและได้มาหมื่นรูเปียเหมือนจะได้เยอะกว่าปกติซะอีกนะครับ
ถ้าวันไหนฝนตกก็ออกมาทำแบบนี้เหรอ
ครับ
ทำแบบนี้ได้เงินเยอะไหมอ่ะ
ปกติแล้วห้าพันรูเปีย ถ้ามากหน่อยก็สามหมื่นรูเปีย แล้วแต่วันนะครับ
พวกเขายังเด็กมากแต่ด้วยฐานะที่บ้านไม่ค่อยดีทำให้ความคิดของพวกเขาดูโตครับ
เดี๋ยวก็ไม่สบายเอาหรอกไม่หนาวเหรอ
หนาวครับ แต่ไม่เป็นไรอะ
เด็กเหล่านี้เปียกฝนทุกวันทำให้ชุดพวกเขาเปียกตลอดครับ ส่วนรองเท้าใส่ไปเดี๋ยวก็เปียกพวกเขาจึงเดินกันเท้าเปล่าแบบนี้
เงินที่ได้ เอาให้พ่อแม่ครับ
งานแปลกๆที่คาดไม่ถึงของอินโดนีเซีย การที่พวกเขาหางานที่เหมาะกับตัวเองได้เช่นนี้ถือเป็นคนขยัน
ดักลัก จุดสูงสุดของเวียดนาม มองเผินๆก็เหมือนหมู่บ้านที่สงบสุขและธรรมดาธรรมดา เช้าตรู่ผู้ชายในบ้านดูวุ่นวาย เขาปลุกคนในครอบครัวทีละคน
ไอ้ตะวันแยงก้นแล้วตื่นได้แล้ว
เขาเก็บผ้าที่ตากให้กับลูกสาว
เออ
สายแล้วแต่เขาก็ยังจัดกระเป๋าไปโรงเรียนให้ลูก ช่างเป็นพ่อที่ละเอียดละออเต็มร้อยเลยล่ะค่ะ
ไปก่อนนะคะ
เออแล้วก็ตั้งใจเรียนหนังสือให้ดีนะลูกนะ
ค่ะ
เออมาถึงตอนเช้าผมก็จะส่งลูกสาว เอ่อ คนเล็กไปเรียนหนังสือแล้วค่อยเอ่อกลับมาเริ่มทำงานที่บ้านนะครับ
อีกด้านหนึ่งของบ้านก็มีคนอีกคนที่วุ่นวายไม่แพ้กันนั่นก็คือลูกเขยนั่นเองเขาต้องทำอาหารเช้าให้คนที่บ้านทานกัน
คือที่นี่ผู้ชายทำกับข้าวนะครับ
หมูก้อนหนาๆที่ตัดอย่างดีพร้อมกับใส่ถั่วงอกกลายเป็นอาหารจานหนึ่ง
เอ้ยทำไมช้าจังเลยมา
คุณพ่อตาที่ไม่ถูกใจกับความช้าของลูกเขยเป็นอย่างมากจึงเดินเข้าครัวมาช่วยลูกเขยซะเลย
อันนี้ก็เป็นเตาไฟของผมเองครับยี่สิบปีแล้วครับที่ทำมาเนี่ย
ส่วนพวกผู้หญิงก็กำลังนั่งดูทีวีอย่างสบายใจ และแล้วอาหารของพวกผู้ชายก็ใกล้เสร็จ แหมน่าทานสมกับการรอคอยเลย
คือก่อนผมแต่งงานนะครับแม่กับพี่สาวทำข้าวให้กินนะครับ แต่ตอนนี้ผมกับพ่อตาเนี่ยต้องทำพ่อตาเขาก็ช่วยผมได้มากเลย
คนอื่นในครอบครัวนั่งพักผ่อนกัน แต่ดูลูกเขยนั่งสิพับเพียบเรียบร้อยเชียวสมกับเป็นพ่อบ้านเลยล่ะตอนที่ซื้อลูกเขยมาทางบ้านของเราเนี่ยให้ทองกับหมูไปหลายตัวเลยทีเดียวละค่ะก็ให้สมกับที่ได้เข้ามาน่ะ
เออมันเป็นธรรมเนียมที่สืบทอดมานะครับแต่ก็ดีครับมันทำให้พ่อแม่ผมมีกินมีใช้
เมื่ออาหารเตรียมเสร็จแล้วก็ตั้งโต๊ะได้ เมื่อตั้งโต๊ะเสร็จก็คดข้าวได้คดข้าวเสร็จแล้วใช่ว่าจะเสร็จเลยที่รักฉันขอน้ำสักแก้วสิ แม่ยายพูดคำเดียวพ่อตาก็เริ่มเดินหาของขึ้นมาทันทีสิ่งที่เขาหาก็น้ำนี่เองน้ำหนึ่งแก้วก็ต้องให้สามีเอามาให้ว้าวน่าอิจฉาจัง จะทำแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่เหรอคะ เขาเป็นสามีของฉันนะคะไม่เป็นไรหรอก เมื่อทานอาหารเสร็จพวกผู้ชายก็ต้องเก็บถ้วยจาน เขาเก็บจานมากมายซ้อนทับกันหลายชั้นทำบ่อยแล้วแน่เลยค่ะเขาสองคนเหนื่อยแย่เลย ต่อไปจะเป็นยังไงคงไม่ต้องบอกถึงเวลาล้างจานแล้ว ด้วยความที่พ่อตาอายุมากแล้วลูกเขยจึงเหมาคนเดียว
ถึงจะเหนื่อยยังไง ก็ต้องอดทนล่ะครับ เป็นลูกเขยเขาเนี่ย
พวกผู้ชายจัดการงานบ้านไป แต่ผู้หญิงที่ทำงานนอกบ้านเหมือนกันเธอแบกของหนักๆไว้ที่บ่าและอีกมือหนึ่งก็ถือมีดต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
ผู้ชายต้องทำงานบ้าน ถ้าผู้ชายทำงานบ้าน ผู้หญิงก็ออกหาเงินสิคะ <laughs>
เผ่าเอเดที่สืบทอดสังคมผู้หญิงเป็นใหญ่มายาวนานไม่มีการต่อต้านประเพณีและใช้ชีวิตมาเรื่อยๆที่ผู้หญิงพวกนี้ตั้งใจทำงานอย่างขยันมันมีเหตุผล
ตั้งใจหาเงินเอาไปซื้อสามีค่ะ ต้องใช้เนื้อหมูกว่าสามร้อยกิโล ไม่ก็ไก่ด้วยค่ะ ทั้งสร้อย แหวน เงินทอง รวมๆแล้วก็มากอยู่เหมือนกันนะคะ
สุดยอดสาวๆที่ต้องใช้เงินซื้อสามีคุณซื้อสามีมาราคาเท่าไหร่กัน
หมูสามร้อยกิโลกับอีก เก้าแสนแปดหมื่นดองค่ะ
หกแสนดองกับหมูร้อยโลชามทองเหลือง ชีวิตการเป็นอยู่ที่ตรงข้ามกับที่คิด เราไปสอบถามจากสามีภรรยาที่แก่สุดในหมู่บ้าน
เออพวกผู้ชายจะคอยทำงานบ้านนะแล้วก็ให้ผู้หญิงเนี่ยออกไปทำงานนอกบ้านโน่น จะให้อยู่บ้านเฉยๆก็ไม่ได้ต้องทำงานบ้าน
ในหน้าที่การงานก็มีแต่ความแตกต่างกันแล้ว แต่ก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือการออกนอกบ้านที่เขาต้องขออนุญาตแม่ยายก่อน ถึงจะออกไปไม่ไกลแต่ก็ต้องขอผู้เป็นใหญ่สุดของบ้านซะก่อน การขออนุญาตออกนอกบ้านของลูกเขยช่างยากเย็นนักกว่าจะได้ เขาดูดีใจมากเลย เขารีบอาบน้ำแต่งตัวหวีผมเรียบแปร่เลยล่ะค่ะ
จะไปไหนล่ะครับ กลับบ้านหลังแต่งงานเป็นครั้งแรกนะครับ
คุณบันแต่งงานมาได้สามปี อ้าวทำไมไปคนเดียวล่ะคะ
คือภรรยาผมท้องอยู่ก็เลยไปคนเดียวนะครับ
พ่อแม่ที่อยู่ไม่ไกลแต่น่าเสียดายที่ไม่ได้พบกันตั้งสามปี เขาจึงเลือกซื้อของกินมากมาย ด้วยใจที่รู้สึกผิดทำให้เขาซื้อของมาแทบจะล้นถุงเลยค่ะ
จะกลับไปมือเปล่าได้ยังไงล่ะครับ ผมก็เลยซื้อขนม และก็น้ำที่แม่ชอบมาด้วยนะครับ
ถึงแม้จะเป็นบ้านที่เกิดและโตมา ด้วยความที่ไม่ได้มานานทำให้เขาเคอะเขิน เมื่อลูกชายกลับบ้านมาโดยไม่ได้ติดต่อมาก่อนทำให้แม่ตกใจมากเลยล่ะค่ะ ไม่ใช่แค่นั้น แต่ยังมีกล้องถ่ายทำให้คุณแม่ตกใจจนทำอะไรไม่ถูกเลยล่ะ
นี่คือพ่อกับแม่ของผมนะครับ
คุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมครับ
นี่ครับ
อ๋อ สวัสดีครับ
ครอบครัวคุณบันที่นานๆทีจะพร้อมหน้า ลูกชายที่แต่งงานไปอยู่กับเผ่าเอเดที่แตกต่าง แม่เห็นลูกชายต้องทำงานบ้านทุกอย่างในบ้านของสะใภ้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ถึงแม้ว่าลูกชายจะย้ายออกจากบ้านไป แต่ก็ได้เห็นเขาแข็งแรงดีแบบเนี้ย ฉันก็สบายใจดีแล้ว มันดีแล้วล่ะ
คุณบันที่คอยหานู่นนี่ให้ครอบครัว คุณมีความฝันไหมคะ
คือความฝันของผมก็คือการซื้อบ้านเป็นของผมเองนะครับ คือถ้าซื้อบ้านได้เนี่ย จะได้ย้ายออกไปอยู่กันสองคน